どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら。
สวัสดีชาวกระดาษติดล้อทุกท่าน ผม DukDuiSKATER หมดดีไม่ใช่ดุยสเกตเตอร์ ผมคันจิงโท เป็นรุ่นพี่ของทันจิโร่ วันนี้ผมจะมาสอนท่า Fakie Bigspin หรือ Fakie Backside Bigspin หรือ Half Cab Bigspin ซึ่งท่า Fakie Bigspin นั้น ประกอบด้วย ปราณวารีทั้ง4แบบ
1の型、水の呼吸2の型、3の型、竜竜舞、4の型、5の型。
ท่า Fakie Bigspin นั้น คุณจะต้องทำท่าปราณวารีทั้ง 4 แบบนี้ให้ได้ก่อนที่จะไปฝึกท่า Fakie Bigspin และแน่นอนผู้สนับสนุนใจดีของเรา Pavement Skateboard คุณต้องการ Skateboard ไว้ฝึกเล่นท่าเทพๆแล้วก็ Pavement Skateboard จะตอบโจทย์คุณ คิดถึง Skateboard คิดถึง Pavement เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า Fakie Bigspin นั้นทำอย่างไรและประกอบด้วย ท่าอะไรบ้าง ปราณวารีทั้ง 4 แบบ
全集中、水の呼吸。
ย่อตัวพร้อมที่จะทำ half cab นะครับ ขณะที่จะทำ half cab นะครับ ให้เหวี่ยงหัวไหล่และเอวไปด้านหน้าด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ช่วยให้มีแรงส่งไปนะครับ เมื่อทำ half cab นะครับ เท้าหลังให้ปัดเป็น shove it ด้วยนะครับ แผ่นจะได้หมุนนะครับ เมื่อแผ่นหมุนมองดูที่แผ่นนะครับ แผ่น shove it กลับมาครบรอบ ในขณะที่เราหันตัวไปยืนด้านหน้าครบพอดีนะครับ มองที่แผ่นแล้วลงไปยืน landing นะครับ ในตอนแรกๆอาจจะทำไม่ครบนะครับ ก็ลองทำ 90 องศาไปก่อนแล้วก็ค่อยบิดไปให้ครบ 180 นะครับ ในคราวต่อไปก็ลองเพิ่มแรงนะครับ จะได้ครบ 180 พอดี ถ้าครบก็จะได้เป็น Fakie Bigspin ที่สวยงามนะครับ
全集中、水の呼吸。
ลองไปฝึกกันดู หวังว่าคงจะไม่ยากสำหรับ Fakie Bigspin วันนี้คันจิงโชขอตัวไปอาบน้ำก่อน คันจริงๆ ยังไม่ได้ซักเลยเอามาใส่เลย แล้วถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง DukDuiSKATER ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า ปราณวารีขั้นที่ 6
なれる理由を知った。僕を連れて進め。